สวัสดีค่ะนัตตี้นะคะ วันนี้นี่ก็มีหนึ่งระบบชุดเครื่องเสียงน่าสนใจมาฝากกันค่ะ กับอีกหนึ่งระบบในรถคันนี้เลย Ford Everest ค่ะ คันนี้นะคะต้องขอบอกก่อนนิดนึงค่ะว่าคุณลูกค้าเจ้าของรถเนี่ยก็เคยมาใช้บริการกับทางเรา Rocket Sound อยู่แล้วนะคะคราวที่แล้วเนี่ยก็นำรถ Majesty มาจัดเต็มเลยค่ะ ทั้งคันพร้อมงานโชว์ด้วย แล้วก็ประทับใจในผลงานที่ทางเรา Rocket Sound ทำให้ออกไปนะคะ ก็เลยนำคันนี้มาติดเพิ่มเติมสำหรับรถคันนี้เองเนี่ยเป็นรถที่ใช้งานทุกๆวันค่ะ คุณลูกค้าก็เลยมองหาระบบชุดเครื่องเสียงที่ติดตั้งเน้นในช่องเดิมๆนะคะ ต้องการใช้ front เดิม เพิ่มเติมคือเสียงเพลงที่ไพเราะไพเราะรายละเอียดเสียงดีๆ ให้ฟังไปเพลิดเพลินในทุกๆการเดินทางมาดูกันเลยว่า Ford Everest คันนี้มีอะไรบ้างตามที่มากันค่ะ เริ่มแรกนะคะ คันนี้เนี่ยก็ได้ทำการติดตั้งกล้องบันทึกของ Digital Research รุ่น FHD 8502W เอาไว้ด้วยค่ะ รุ่นนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยคือสามารถบันทึกภาพได้คมชัดทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนด้วยนะคะ สามารถบันทึกภาพคมชัดได้ระดับ Full HD 1080 เลยนะคะ แล้วก็ตำแหน่งในการติดตั้งกล้องนะคะ เราก็จะเลือกติดตั้งไว้ที่บริเวณด้านหน้าของกระจกมองหลังค่ะสำหรับผู้ขับเวลาขับรถเองเนี่ยก็จะมองไม่เห็นกล้องเลยค่ะ คือไม่บังทัศนวิสัยใด ๆ ในการขับขี่เลยนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยยังสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi กับสมาร์ทโฟนได้นะคะ หากเราขับรถไปต้องการดาวน์โหลดข้อมูล หรือว่าช่วงสำคัญสำคัญมาเก็บไว้ในโทรศัพท์ก็สามารถทำได้ง่าย ๆ เลยค่ะสำหรับกล้องตัวนี้ คันนี้นะคะในส่วนของระบบเสียงเองเนี่ยเราใช้ front เดิมๆติดรถมาเลยค่ะ เชื่อมสัญญาณเข้า processor ของ Mosconi นะคะรุ่น 628 การติดตั้งตัว processor นะคะก็จะทำให้เราสามารถปรับย่านความถี่ในแต่ละย่านความถี่ได้ละเอียดขึ้น แล้วก็รวมถึงสามารถปรับทำ alignment ได้ด้วยนะคะ เวลาเราเข้าไปฟังในรถเนี่ยบรรยากาศในการฟังก็จะเหมือนเราเข้าไปฟังอยู่ในคอนเสิร์ตจริงๆ มากยิ่งขึ้นค่ะ จากตัว processor ค่ะ เราก็จะเชื่อมสัญญาณเข้า amplifier ทั้งหมด 2 ตัว ตัวแรกเนี่ยใช้เป็นของ Prism ค่ะ รุ่น MS 100.4 ตัวนี้เป็นแอมป์ที่ใช้สำหรับขับลำโพงกลางแหลมค่ะ ให้กำลังขับ 100 วัตต์คูณ4 Channel 2 Channel แรกใช้ขับลำโพงแยกชิ้นคู่หน้าของ Prism รุ่น SQ655 ค่ะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ ก็ตามความต้องการของคุณลูกค้าเลยค่ะ เราเน้นติดตั้งในช่องเดิมๆของรถนะคะ เสียงกลางเราก็ติดตั้งในบริเวณบานประตูช่องเดิมของรถเลยค่ะ ในส่วนของตัว tweeter ค่ะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ เราก็ติดตั้งในบริเวณตำแหน่งเดิมที่บริเวณหูช้างเลยค่ะ นี่เลย คู่หลังนะคะ เราก็ใช้เป็นของ Prism รุ่น SQ655 เช่นเดียวกันค่ะ เสียงกลางก็คอนเซปต์เดียวกันเลยค่ะ ติดตั้งบริเวณตำแหน่งเดิมที่บริเวณบานประตูทางด้านล่างนะคะ แล้วก็เสียงแหลมก็ติดตั้งที่ตำแหน่งเดิมที่บริเวณบานประตูทางด้านบนค่ะ ตรงนี้ ติดตั้งในช่องเดิมๆทั้งหมดเลยค่ะ แอมป์ตัวที่ 2 ค่ะ ใช้เป็นของ Prism รุ่น MS 1500.1 ให้กำลังขับ 1,500 วัตต์ ตัวนี้ใช้สำหรับขับซับวูเฟอร์ค่ะ เลือกใช้เป็นซับขนาด 12 นิ้วของ Rainbow ค่ะ ในส่วนของ Amplifier นะคะ เราก็จะติดตั้งไว้ที่บริเวณพื้นล่างค่ะ ของห้องสัมภาระทางด้านหลังนะคะ พื้นที่การใช้งานใช้สอยตรงนี้นะคะ ด้านบนเนี่ยเราก็ยังวางของใช้งานทุกอย่างได้ตามปกติเลยค่ะ ในส่วนของตู้ซับเองนะคะ เราก็ออกแบบเป็นตู้ปิดค่ะ ติดตั้งไว้บริเวณห้องสัมภาระทางด้านซ้ายนะคะ บริเวณนี้เลยค่ะ นี่ออกแบบตู้ซับมาเป็นตู้ที่ได้ปริมาตรด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาซับถ่ายทอดเสียงออกมาเนี่ยก็จะถ่ายทอดเสียงออกมาได้ดี แล้วก็ทรงพลังมากที่สุดค่ะ ตัววัสดุที่เราใช้หุ้มตัวตู้ซับเองนะคะ มาดูใกล้ๆกันก็จะเห็นได้เลยว่าเราจะใช้วัสดุก็คือเป็นหนังสีดำค่ะ ให้ดูกลมกลืนไปกับตัวรถเดิมนะคะ แล้วก็ยังดูสวยงามดูหรูหราอยู่ค่ะ นี่ พิเศษขึ้นไปอีกนะคะสำหรับคันนี้เองเราติดตั้งแผ่นแดมเข้าไปด้วยค่ะ การติดตั้งแผ่นแดมก็จะช่วยเป็นการกั้นห้องให้กับตัวลำโพง แล้วก็ตัวซับให้เวลาถ่ายทอดเสียงออกมาเนี่ยไม่มีการสั่นคลางด้วย คันนี้เองนะคะบริเวณบานประตูทั้ง 4 บาน เราก็แดมถึง 2 ชั้นเลยค่ะ บริเวณแผงประตูทางด้านในแล้วก็ด้านนอกด้วยค่ะที่เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็อยากจะฟังแล้วว่ารถ Ford Everest คันนี้ถ่ายทอดเสียงออกมาเป็นยังไง ไปฟังกันเลยค่ะ และนี่ค่ะก็คืออีกหนึ่งระบบความบันเทิงในรถ Ford Everest ที่ได้เอามาฝากทุกๆ คนในวันนี้นะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าครบทั้งในเรื่องของระบบความปลอดภัยกับกล้อง Digital Research รุ่น FXD 8502W แล้วก็ระบบชุดเครื่องเสียงที่ติดตั้งเน้นในช่องเดิมๆนะคะ เพิ่มเติมคือคุณจะมีเพลงไพเราะไพเราะฟังไปในทุกๆการเดินทางเลยค่ะ หากคุณผู้ชมบางคนที่สนใจหรือว่าชื่นชอบในเรื่องของเสียงเพลงหรือว่าความบันเทิงในรถยนต์เนี่ยก็สามารถติดต่อมาที่เรานะคะ Rocket Sound อยู่ที่ปากซอยรัชดาภิเษก36 ได้ทุกๆวันเลยนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม หรือว่าจะติดต่อมาที่ช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook Rocket Sound Thailand Line @Rocket Sound หรือว่าจะติดต่อมาที่ช่องทาง YouTube Rocket Sound Channel ได้ทุกๆวันเช่นเดียวกันค่ะ คลิปนี้ชอบยังไงกด subscribe ให้ตี้นิดนึงนะคะ มีอะไรดีๆที่มาฝากใหม่วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ